เอาละครับก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนการใช้ปุ่มสับปืนด่วนนะครับว่า step นี้สามารถใช้กับตอนไหนบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปสร้างห้องก่อนนะครับ เออครับตอนนี้เรามาอยู่ในห้องซ้อมแล้วครับก่อนอื่นเลยเราไปดูหน้าตาของ ปุ่มสับปืนด่วนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับให้มาที่ควบคุมนะครับแล้วก็สังเกตคำว่าเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับให้กดอ่ะจากใครที่ปิดก็กดเปิดนะครับ โอเคครับ หน้าตาของปุ่มสับปืนด่วนก็เป็นอย่างนี้ครับสีดำๆนี่ดูนะนี่นี่นี่แต่ผมจะไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้ตรงข้ามกับ ของผมนะเอาความคิดผมนะผมจะไว้ตรงข้ามกับปุ่มกระโดดกับปุ่มวิ่งนะครับ โอเคแล้วจะมาบอกว่าทำไมถึงไว้ตรงข้ามกันนะครับ เอามายังมะนาว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกขั้นตอนแรกกันนะครับ โอเคนะครับ ผมจะให้ใช้นะอ่ะ กดสับปืนด่วนแล้วกระโดดครับ อ่ะ ยิง เนี่ยครับ เนี่ยครับคือจังหวะ เพราะว่า พอผมสับปืนปุ๊บแล้วกดกระโดดแล้วพอยิงปุ๊บสับแล้วก็กดวิ่งครับอ่ะ step นี้จะต้องเล่นเป็นสามนิ้วนะครับ step นี้สามารถ ใช้สำหรับ combo ได้เลยนะเนี่ย ยิงครับ ยิงยิงแล้วก็วิ่งนะเออมิกกี้กดพลาดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนปืนให้ก่อนมาเอาปืนมา โอเคครับตอนนี้วงมาแล้วเดี๋ยวผมจะยิงเล่นกันก่อนละกัน ไหนมะนาว โอ้ ยิงเล่นๆนะเนี่ยยิงเล่นๆนะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสอนช้าๆครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะว่าผมกดเปล่า อ่ะ สิ่งสำคัญเลยนะครับมีสามปุ่มนะครับคือปุ่มวิ่ง ปุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่มสับปืนด่วนนะครับ นี่ครับสับปืนกระโดดเอาเดี๋ยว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  เป็นปืนนี้ วิ่งสับปืนยิง วิ่งสับปืนยิง อ่ะเอาใหม่นะเอาช้าๆเดี๋ยว เอาอันนี้ก่อนปรับเสียงแป๊บหนึ่งนะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เบาๆหน่อย โอเคครับ อันดับแรกนะครับให้กดวิ่ง สับปืนกระโดดยิงพอยิงเสร็จปุ๊บสับปืน แล้วกดวิ่งนะครับอ่ะถ้าสังเกตว่าถ้าคุณไม่สับปืนนะครับ ดูนะอ่ะยิง คุณจะกดวิ่งวิ่งนะมันจะสตันนิดนึงนะวิ่งไม่ได้นะ นอกจากคุณสับปืนแล้วถึงจะวิ่งได้นะครับ มันจะวิ่งออกทันที ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอผมกดวิ่งใช่ไหม อ่ะดูใหม่นะยิงแล้วกดวิ่ง คุณ คนดูลองลองลองทำดูนะว่ายิงออกไปแล้วจะกดวิ่งไม่ค่อยได้จะกดวิ่งไม่ได้เลยอ่ะมันจะสตันสักวิหนึ่งอ่ะ มันต้องสับปืนอ่ะถึงจะพิ้วนะครับ และใครที่ว่าไม่ไม่สำคัญนะครับแต่ผมว่าอันนี้สำคัญสุดละ มันสามารถวิ่งต่อเนื่องได้นะอ่ะ ดูดิ จริงๆนะครับ อันเนี้ยสเต็ปเนี้ยสามารถยิงวิ่งต่อเนื่องได้ เออ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นกับลูกน้องก่อน โอเคครับ สำหรับคนที่เริ่มกดปุ่มได้นะครับ เราก็จะยิงเนี้ย อ่ะ ยังไม่ต้องสะบัดหน้าจอเยอะนะ เอาตรงๆไปก่อนนะครับ สะบัดหน้าจอมันจะยากไปนะ สำหรับคนดูนะครับ ที่สำคัญนะครับ ให้กด กด กดยิงให้ออกก่อนนะ แล้วค่อย ค่อยปรับ แรกๆผมนะครับ ผม พอผมกดยิงปุ๊บ มันจะยิงไม่ออกนะ ถ้าเรากดปุ่มสับปืนด่วนไวอะ ไวเกินไปอะ เออ มันจะเป็นเงี้ย มันจะกดไม่ได้นะ และ และที่สำคัญนะครับ ที่จะสับปืนด่วนนะครับ เท้าคุณต้องถึงพื้น อ่ะ เดี๋ยวกระโดดแล้วสับให้ดู อ่ะ ไม่ได้นะครับ เนี่ย กระโดดแล้วสับไม่ได้นะครับ เท้าต้องถึงพื้นนะครับ เนี่ย โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสเต็ปเบื้องต้นใหม่อีกทีนะ อันดับแรกนะครับ ให้เราซ้อมกันเลยนะ อ่ะ วางก่อน สับปืน ยิง สับปืน อยู่กับที่ก่อนละกัน อ่ะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ เราต้องวิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนใหม่นะครับ วิ่ง สับปืนกระโดด ยิง แล้วกดสับปืนแล้วกดวิ่งนะครับ อ่ะ ทำช้าๆอย่างงี้ สับปืน ยิง สับ แล้วก็วิ่ง กระโดดสับปืน ยิง วิ่ง กระโดดสับปืน ยิง สับปืน วิ่ง สับปืนกระโดด อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ สับปืน กระโดด แล้วก็ยิง สับปืน วิ่ง สับปืนกระโดด ยิง สับปืนวิ่งครับ โอเค ทำช้าๆนะครับ อันดับแรก เดี๋ยวจะชินเองครับ โอเคครับ สำหรับใครที่เริ่มต้นใหม่ๆเลยนะ มันจะไม่กดไม่ค่อยติดนะครับ สับปืนด่วนอ่ะ อ่ะ แล้วใครบางคนนะครับ ที่กดปุ่มสับปืนด่วนไวเกินนะครับ เราจะยิงปืนไม่ออกนะ เออ ลองดูจังหวะนะครับ อ่ะ มะนาวเป็นไรอ่ะ แล้วออกทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันออกมาเอง
แล้วมึงไปดูอะไรอยู่อ่ะ
อันนี้ดูอยู่
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันนะครับ ว่าเราจะใช้ในสเต็ปไหนนะครับ มาดูกัน
Yeah.
นี่นะครับ สเต็ปตามนะ สเต็ปวิ่งตามเขาอะ
In my mouth, and they put twenty-sixes on benzos, dirt roads, backwoods. They got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we at hood, but I'm
กระสุนหมด
sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole.
สเต็ปนี้ครับ ฮะ เขายิงไม่ค่อยถูกอ่ะ
So I lay down and lay in. A nigga gon' be faded all the way.
ไง อืม สเต็ปนี้ครับ ชิวๆปะ ชิวๆปะ
Okay, mo drink, poet.
มา มะนาวมา เออ มาดิ
I see dead eyes on the verge of suicide.
ชุบดีครับชุบดีครับ
I realize it's not alright.
เจอกันก่อนนะ
I'll find my way to vitalize it.
ไม่เจอก็ได้นะ
In my eyes, I reach the sky.
Yeah. Ay, running out of breath, I've been running out of energy. Telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about us, but they're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Well, I pray for the rain when our skies were blue. I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it.
เฮ้ยเฮ้ย ยิงหัวกูอ่ะยิงหัวกูอ่ะ
In my eyes, I reach the sky. Tell me if I'm lost in all the days it took. I gave all I had without a second look.
ฮะ เกิดอะไร
And I need breathing room.
ตุ๊กตุ๊กตาอะไรปะ
If I don't see you soon, I think I'll die inside.
ตั้งให้วอลดิ
I blame it all on you. I think I'm gone for good. It happened faster than it should, and I was upside down. I must have misunderstood, but I still wish you were here. And maybe one day you will. And while I wait for you, I'll pop another pill.
Black long sleeve, I can see you're freezing. You know I'll stop your bleeding. Let's not make this hard. Let's just hit restart. Messed up badly, how this all happened. This world's a mess, so please don't leave us stranded.
I'm swimming in the ocean of fear. Back where I started, no closer reach it. I fade, and maybe I'll start to disappear as I cope with these emotions. I don't wanna get
เอ้ย นี่มันต้องพันกลมพันนี้ดิ
closer. I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky. Dead eyes on the verge of suicide. I realize it's Not alright. I'll find my way to idolize it. In my eyes, I reach the sky.